ชอบมากเลยอ่ะ พอแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าดูสวย แต่งหน้าดูแบบผิว สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่วี vr vree ช่วงนี้ก็มาเจอกันรอบดึกก่อนนอนนะคะทุกคน คือพี่วีได้ตัวนี้มาเป็น Sleeping Pack ของ Merrezca พอพูดถึง Merrezca ก็จะนึกถึง Make Up ใช่ไหมคะ เพราะว่าแบรนด์ Merrezca เขาจะเก่ง Make Up เนาะ แต่ตอนนี้เขาจะมีสกินแคร์ออกมา จริงๆแล้วเขามีทั้งหมด เจ็ด สูตรเลยนะคะ แต่ที่พี่วีเลือกมาวันนี้นะคะ แค่ สี่ สูตร พี่วีจะใช้สูตรไหนดีนะ ปิ้งคอลลาเจนดีกว่าค่ะทุกคน Merrezca Pure Natural Sleeping Pack ให้ดูเนื้อเขา เป็นเนื้อแบบเจลใสๆแบบนี้เลย เนื้อเขาจะบางเบาที่ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะมากมายนะคะ ก็จะ love ตัวนี้มากๆ พอกกันไปเลยนะคะ โบกกันเข้าไปเลย โบกหนาๆได้เลยนะคะทุกคน กลิ่นหอมอ่อนๆ เข้าปาก
อืมเข้าปาก
สูตรนี้เขาก็จะเน้นให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสขึ้น กลิ่น relax มาก เนี่ยโบกไปเลย หนาๆไปเลยนะคะ แล้ววันนี้พี่วีก็ทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้ลงสกินแคร์ตัวอื่นใดเลย ก็ตบๆนิดหน่อยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ พอพอกเสร็จนะคะ ก็รอให้เขาซึมสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเข้านอนนะคะ เขาไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะคะทุกคน สบายหน้าดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าหน้าพี่วีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้ดูตอนนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบตอนเช้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้พี่วีจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ละสูตรแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ให้ good night นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้าเช้าแล้วนะคะทุกคนจะเห็นว่าผิวหน้าพี่วีนะดูชุ่มชื่นผิวฟูผิวฉ่ำน้ำขออนุญาตไปล้างหน้าอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวเดี๋ยวตัวเรียบร้อยคืนพี่วีมาร์กหน้าด้วยคอลลาเจนโอ้ยสูตรคอลลาเจนไปใช่ไหมคะตื่นเช้ามานี่หน้าแบบว่านุ่มฟูแล้วก็สูตรนี้เขาจะเป็นสูตร moisturizing and whitening เน้นเรื่องความชุ่มชื่นกระจ่างใสการที่เราเตรียมผิวตอนกลางคืนได้ดีแล้วนะคะตอนเช้าตื่นมานี่ก็จะทำให้เราแบบแต่งหน้าได้ดีอัพต่างๆก็ติดหน้าได้ดีนะคะ แล้วแต่งหน้าได้เนียนด้วยสวยด้วย อย่างที่บอกไปนะคะ Sleeping Pack ของ Merrezca รุ่นนี้เขามีทั้งหมด เจ็ด สูตรนะคะ แต่ที่พี่วีเลือกมาตามสภาพผิวของพี่วีเองทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ มาเริ่มจากสูตรที่พี่วีพอกเมื่อคืนนะคะ ก็คือสูตรคอลลาเจนเขาจะเน้น moisturizing and whitening ให้ความชุ่มชื่นกับผิว แล้วก็ให้ผิวดูกระจ่างใสจะให้ดู เนื้ออีกทีนะคะ แต่เมื่อคืนพี่วีให้ดูไปแล้วล่ะ ตัวนี้เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อใสๆเลยนะ กลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ เป็นสูตรอะโลเวล่านะคะ ตัวนี้จะเป็นว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ เป็นเจลใสเหมือนตัวคอลลาเจนเลย จะเป็นสูตร Acne Care and Skin Boost เนี่ยใสปิ๊ง กลิ่นแบบอะโลเวล่าชัดเจน ส่วนสูตรอะโลเวล่านะคะ เขาก็จะเน้นเรื่องป้องกันแล้วก็ลดการเกิดสิว ลดรอยแดงรอยสิวได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราไปโดนแดดหรือว่าโดนมลภาวะต่างๆมานะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยไหนที่พี่วิเออออกไปข้างนอกชีวิตกลางแดดกลับมาก็จะได้พอกตัวนี้นะคะ
ชิ้นต่อมานั่นเอง
เป็นสูตร เพอเป็นสูตรไข่มุกนั่นเอง Brightening and Skin Cream ในเรื่องช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ
สูตร
แล้วก็จุดด่างดำต่างๆ เรียบเนียนแล้วก็ดูเปล่งประกาย ใครที่ชอบแบบ glow glow ฉ่ำๆวาวๆนะคะ ก็เน้นตัวนี้เลยนะ เขาจะออก ขุ่นๆนิดนึงนะคะ ก็เหมือนเนื้อไข่มุกเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลย พอเกลี่ยไปเขาจะเห็นไหมเนื้อเขาจะลื่นๆ หอมมันอ่อนกลิ่นจะหอมกว่าต่อมาค่ะเป็นสูตร
ชิ้นสูตรอื่น
Mix Berry นะ อันนี้เป็นสารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ทั้ง สี่ ชนิดเลย อุดมไปด้วยวิตามิน A C E เลยนะคะ เขาจะเน้นเรื่องให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ผิวสดชื่น ตื่นมาผิวแบบดู freshie freshie นี่ก็คือทั้ง สี่ สูตรที่พี่วีเลือกมาทั้งหมดเลยนะคะ วิธีใช้นะคะ กลางคืนแล้วก็ล้างหน้าเสร็จสรรพให้สะอาดเรียบร้อยนะแล้วก็พอกตัวนี้ลงไปโดยไม่ต้องล้างออกนะ และเวลาพอกก็ให้เว้นรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากด้วยนะจ๊ะ เราให้เขาซึมประมาณสัก ห้า นาทีทิ้งไว้สัก ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเข้านอน ใครจะใช้วันละสูตรสลับกันก็ได้ หรือว่าจะใช้ให้หมดเป็นซองๆไป ใครจะชอบสูตรไหนหรือว่าจะเลือกใช้สูตรไหนนะคะ ก็ลองเลือกตามสภาพผิวเราได้เลย ใครอยากลองใช้ดูนะคะ เขาจะมีขายตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป ก็ Beautrium มีขายนะคะ ปริมาณเขาก็อยู่ที่ สิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาททุกคน แล้วก็เป็นแบบซองนะคะ คือพกพาสะดวกเดินทางได้สะดวกมากๆ พอใช้ไม่หมดเขาก็มีฝาปิดเก็บให้เรียบร้อยนะ ลองดูนะคะทุกคน พี่วีแนะนำรับรองจะ love เหมือนพี่วี หรือว่าเพื่อนคนไหนใช้อยู่นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างชอบสูตรไหนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วีด้วยนะ วันนี้ไปละเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเห็นไหมทุกคนพอพอกเสร็จนะ ตื่นมาแต่งหน้านี่แบบแต่งหน้าดูสวย แต่งหน้าดูแบบผิวอิ่มน้ำ ผิวอิ่มฟู